สวัสดีครับ สมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันอีกครับ คลิปนี้ผมก็มีเลขวิ่งบนตัวเดียว งวดวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลงคลิปให้ท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชม หาข้อมูลแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับคำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการคำนวณสูตรหวยหาเลขเด่นวงเล็บวิ่งตัวเดียวบน สรุปเลขห้าสูตรชนกัน เพื่อหาเลขเด่นวิ่งตัวเดียวบน เป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาดูสูตรการคำนวณหาเลขติดหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยบนนะครับ เลขที่จะต้องติดมาในตำแหน่งเลขท้ายสามตัวบนงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดห้าสูตรนะครับ ในแต่ละสูตรก็มีแนววิธีการคิดการคำนวณ ในแต่ละสูตรดังนี้ครับ ผมจะใช้เลขรางวัลที่หนึ่งงวดล่าสุดนะครับที่ออกวันที่สิบหกพฤษภาคม สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับที่ออก ศูนย์ห้าหนึ่ง ศูนย์เก้าห้า สองตัวล่างคือ สองสอง นะครับ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง สี่ศูนย์ สี่สามศูนย์ ครั้งที่สอง สองแปดห้า สามตัวหลังครั้งที่หนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่ง ครั้งที่สอง สามหกสี่ เป็นแนวทางการคิดการคำนวณนะครับ มาดูสูตรที่หนึ่งครับ สูตรที่หนึ่ง วิธีการหาเลขเด่นครับ สูตรที่หนึ่งครับ ได้เลขเก้าครับ เป็นเลขทำสูตรครับ ที่ผมเขียนตัวแดงนี่คือเป็นเลขเด่นที่ได้จากสูตรนะครับ ได้จากสูตรคือเลขเก้า เลขเก้าตัวนี้วิธีการคิดที่มาของเลขเก้าตัวนี้ผมนำเลขหลักแสนครับ หลักแสนรางวัลที่หนึ่งนะครับ หลักแสนคือศูนย์บวกกับหลักสิบครับ บวกกับหลักสิบ ศูนย์บวกเก้านะครับ ศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้าครับ สูตรที่หนึ่งครับ ศูนย์บวกเก้าเท่ากับเลขเก้าครับ ในสูตรที่หนึ่งเมื่อได้เลขเก้าครับ นับลดถอยหลังจากเก้ามาสองแต้มครับ คือ เก้า แปด เจ็ด ครับ แล้วบวกเพิ่มจากเลขเจ็ดขึ้นไปให้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับ นี่คือสูตรที่หนึ่งครับ ต่อไปสูตรที่สองนะครับ เลขห้าเป็นเลขทำสูตรนะครับ เลขเด่นเลขทำสูตรนะครับ ได้เลขห้าครับ เลขห้านี้มาจากวิธีการนำเลขหลักแสนบวกหลักหน่วยครับศูนย์บวกห้าครับศูนย์บวกห้าเท่ากับห้านะครับเลขห้าเป็นเลขทำสูตรครับศูนย์บวกห้าเท่ากับห้านะครับ เมื่อได้เลขห้าก็เขียนเลขห้านับลดถอยหลังมาสองแต้มครับห้า สี่ สามครับห้า สี่ สาม แล้วบวกเลขจากเลขสามขึ้นไปให้เลข ให้ได้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับคือ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งครับนี่คือสูตรที่ สองนะครับต่อไปสูตรที่สามนะครับสูตรที่สาม ให้นำได้เลขศูนย์เป็นเลขเด่นครับเลขศูนย์นะครับเป็นเลขเด่นศูนย์นี่มาจากเลข ศูนย์นี่มาจากนำหลักพันครับคือเลขหนึ่งครับหลักพันคือเลขหนึ่งมาบวกกับเลขหลักสิบคือเลขเก้าครับหนึ่งบวกเก้าเท่ากับสิบเอาศูนย์ตัวหลังครับได้ศูนย์ตัวหลังคือสูตรที่สามครับได้ศูนย์เขียนศูนย์ไว้นับถอยหลังลงสองแต้มครับศูนย์ เก้า แปดครับศูนย์ เก้า แปดแล้วก็บวกตัวเลขเพิ่มขึ้นไปให้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับนี่คือสูตรที่สามครับต่อไปสูตรที่สี่นะครับสูตรที่สี่นะครับเลขเจ็ดเป็นเลขทำสูตรนะครับเลขเจ็ดนี่ได้มาจากการนำเลขหลักหน่วยบนนะครับหลักหน่วยบนคือเลขห้าครับบวกหลักสิบล่างคือเลขสองครับหน่วยบวกสิบล่างห้าบวกสองเท่ากับเจ็ดครับเท่ากับเจ็ดนะครับได้เลขเจ็ดเป็นเลขทำสูตรครับนับลดถอยหลังสองแต้มคือเจ็ด หก ห้าครับแล้วก็บวกตัวเลขเพิ่มขึ้นไปให้ได้เลขเก้าตัวเก้าหลักครับคือ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามครับนี่คือสูตรที่สี่ครับต่อไปสูตรที่ห้านะครับเลขหนึ่งเป็นเลขทำสูตรนะครับเลขหนึ่งนะครับเลขทำสูตรเลขหนึ่งได้มาจากนำหลักสิบนะคือหลักสิบบนคือเลขเก้าครับบวกหลักหน่วยคือบวกหลักสิบล่างคือเลขสองครับเท่ากับเก้าบวกสองครับเก้าบวกสองได้กับสิบเอ็ดครับได้สิบเอ็ดเอาหนึ่งตัวหลังครับเลขทำสูตรครับได้เลขหนึ่งก็นับลดถอยหลังสองแต้มครับศูนย์ หนึ่ง สองครับก็คือศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้าครับแล้วบวกตัวเลขเพิ่มขึ้นไปจากเลขเก้าให้เลขเก้าตัวเก้าหลักก็คือเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับนี่คือเลขเด่นทั้งห้าสูตรนะครับต่อไปจะนับแต้มตัวเลขทั้งห้าสูตรชนกันนะครับ มานับแต้ม เลข ชนกันนะครับตั้งแต่เลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับเลขตัวไหนที่ ชนทั้งห้าสูตรจะเป็นเลขเด่นนะครับนับแต้มเด่นชนกันนะครับมาดูเลขหนึ่งก่อนนะครับเลขหนึ่ง ชนกี่สูตรนะครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรนะครับเลขหนึ่งชนห้าสูตรคือตัวที่หนึ่งครับเลขหนึ่งชนห้าสูตรครับ เลขตัวต่อไปครับคือเลขสองครับเลขสองครับหนึ่งสูตร สูตรที่สองนี่ไม่มีเลขสองก็ข้ามไปเลยครับไม่ต้องนับต่อครับเพื่อที่จะไม่ให้เสียเวลาครับแล้วก็ข้ามไปครับเลขสองไม่มีครับต่อไปเลขสามครับ เลขสามหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรนะครับเลขสามตัวที่สองครับคือห้าสูตรนะครับ เลขสามนะครับห้าสูตรครับ ต่อไปเลขตัวต่อไปคือเลขสี่ครับ เลขสี่หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตร สูตรที่สี่ไม่มีเลขสี่ครับไม่มีเลขสี่ก็ข้ามไปครับต่อไปคือเลขห้าครับ เลขห้านะครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรนะครับเลขห้าตัวที่สามคือห้าสูตรนะครับ เลขห้าครับห้าสูตรต่อไปคือเลขหกครับ เลขหกสูตรที่หนึ่งเลขหกไม่มีนะครับเลขหกไม่มีก็คือข้ามไปเลยครับเลขหกไม่มีครับต่อไปเลขเจ็ดครับ หนึ่งสูตรสองสูตร สูตรที่สามเลขเจ็ดไม่มีครับก็ข้ามไปครับมาข้ามผ่านไปเลยครับเลขแปดครับ หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตร เลขแปดมีสี่สูตรนะครับไม่ครบห้าสูตรนะครับต่อไปเลขเก้าครับ หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรนะครับเลขเก้าชนห้าสูตรครับเลขเก้านะครับชนห้าสูตรนะครับ ชนห้าสูตรครับต่อไปเลขศูนย์ครับ หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรห้าสูตรนะครับเลขศูนย์ชนห้าสูตรนะครับ ทั้งหมดทั้งสิบตัวนะครับทั้งสิบตัวเลขชนทั้งสิบตัวจะมีอยู่ห้าตัวด้วยกันครับคือหนึ่ง สาม ห้า เก้า ศูนย์ครับหนึ่ง สาม ห้า เก้า ศูนย์นี่ชนห้าสูตรนะครับในเลขเด่นชนทั้งห้าสูตรนี้ผมจะนำเลขที่ชนเด่นทั้งห้าสูตรนี้ไปชนกับอีกสูตรหนึ่งครับเป็นสูตรจากของท่านนาคาพยากรณ์นะครับสูตรนาคาพยากรณ์ซึ่งท่านได้ ให้เลขเด่นงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามมาแล้วนะครับเลขเด่นของนาคาพยากรณ์ก็มีเลข ห้าเลขเก้าเลขหนึ่งเลขแปดเลขเจ็ดเลขศูนย์เลขสี่ครับท่านได้ คำนวณเลขเด่นไม่มีสามตัวครับเน้นคือห้า หนึ่ง เจ็ดครับสามตัวเลยครับเป็นเลขเด่นครับแต่ผมจะนำเลข สามเลขห้าตัวนะครับเลขชนห้าสูตรห้าตัวชุดกลุ่มที่หนึ่งครับหนึ่ง สาม ห้า เก้า ศูนย์นะครับชนกับนาคาพยากรณ์นะครับมาดูเลขที่ชนกันนะครับเลขเด่นก็คือหนึ่ง สาม ห้า เก้า ศูนย์นะครับหนึ่ง สาม ห้า เก้า ศูนย์สรุปเป็นเลขเด่นนะครับ สรุปเป็นเลขเด่นบนนะครับชุดที่หนึ่งก็คือหนึ่งนะครับหนึ่ง สามนะครับ สาม ห้า เก้า ศูนย์นะครับ ชนกับนาคาพยากรณ์นะครับ นาคาพยากรณ์มีเลขเด่นอยู่ที่ เจ็ดตัวครับห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง แปด เจ็ด ศูนย์ สี่ครับห้า เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด ศูนย์ สี่นะครับ มีเลขห้านะครับ เลขห้านะครับนาคาพยากรณ์ครับ เก้านะครับ เก้าเลขหนึ่งนะครับหนึ่งและเลขแปดครับแปดแล้วก็เจ็ดครับ เจ็ดนะครับแล้วก็ศูนย์นะครับ แล้วก็เลขสี่ครับฐานโทษนะครับไม่พอนะครับเลขสี่ครับ เลขสี่นะครับนี่คือชนกันนะครับเลขสี่นะครับในกลุ่มนี้นะครับ ในกลุ่มนี้ผมจะนำเลขที่ชนกันนะครับเลขที่ชนกันเพื่อหาเลขเด่นนะครับ เลขชนกันนะครับเพื่อจะหาเลขตัวเด่นไป เป็นเลขวิ่งบนตัวเดียวนะครับ มาดูเลขที่ชนกันในสองชุดนะครับชุดหนึ่งชุดสองชุดหนึ่งจากเลขห้าสูตรครับชุดสองจากนาคาพยากรณ์นะครับชุดที่สองนาคาพยากรณ์นะครับมาดูชุดหนึ่งครับชุดหนึ่งมาดูเลขหนึ่งครับหนึ่งชนไหมหนึ่งหนึ่งหนึ่งชนนะครับเป็นตัวที่หนึ่งนะครับ เลขหนึ่งชนนะครับเป็นตัวที่หนึ่งครับเลขหนึ่งครับ เลขสามครับสามสามกลุ่มที่สองไม่มีเลขสามครับเลขห้าครับเลขห้าเลขห้าชนสองสูตรนะครับเลขห้านะครับ เลขห้าชนสองสูตรนะครับต่อไปเลขเก้าครับเก้าเก้าชนนะครับเลขเก้าชนนะครับ เลขเก้าชน เป็นชนตัวที่สามครับต่อไปเลขศูนย์ครับศูนย์ศูนย์ชนตัวที่สี่ครับเลขศูนย์ชนตัวที่สี่นะครับเลขศูนย์นะครับ สรุปเลขที่ชนกันนะครับ เลขที่ชนตัวเลขที่ชนนะครับจะมีอยู่ห้าตัวด้วยกันครับคือ หนึ่งห้าเก้าศูนย์ครับหนึ่งห้าเก้าศูนย์ในหนึ่งห้าเก้าศูนย์นี้ แนวทางวิธีการนะครับแนวทางวิธีการเพื่อจะหาเลขตัวเด่นที่สุดนะครับ หนึ่งห้าเก้าศูนย์เลขตัวไหนจะเป็นตัวเด่นนะครับจะเป็นตัวเด่นผมก็มีสูตรอีกสูตรหนึ่งที่ ให้ท่านสมาชิกได้ดูนะครับผมจะนำเลขนะครับนำเลขท้ายสองตัวบนนะครับเลข เก้าห้ามาบวกกันนะครับเลขเก้าเลขห้าครับเก้า สองตัวบนนะครับเก้ากับห้าครับ เลขเก้า ห้าบวกกันนะครับเก้า ห้าบวกกันได้สิบสี่ครับ ได้สิบสี่ก็เอาเลขสี่ตัวหลังครับเลขสี่ตัวหลังครับเป็นเลขเด่นนะครับเลขสี่นะครับ เลขสี่ตัวนี้ตั้งครับเลขสี่ อ่ามาดูเลขนะครับเลขสี่นี้ เลขแทนคู่กับสี่ก็คือเลขเก้าครับอ่าแทนคู่กันนะครับเป็นเลขคู่กันอยู่นะครับแล้วก็นำเก้าบวกสี่ได้กับสิบสามครับเอาสามตัวหลังครับเลขแทนคู่สามก็คือเลขแปดนะครับเลขแปดครับเลขแทนคู่สามคือเลขแปดและนำแปดบวกสามได้กับสิบเอ็ดได้หนึ่งครับนะแล้วก็เลขแทนคู่ เลขแทนคู่กับหนึ่งก็คือเลขหกนะครับฉะนั้นในเลข สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หกครับสี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หกจะต้องติดมาตัวหนึ่งครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับนี่คือสูตรหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับก็จะมีอยู่ด้วยกันที่ชนกันนะครับมาเทียบกับเลขชนเด่นนะครับหนึ่งห้าเก้าศูนย์ครับหนึ่งห้าเก้าศูนย์ หนึ่งห้าเก้าศูนย์ในกลุ่มนี้จะมีเลขชนกันอยู่ที่สองตัวครับ เลขเก้าตัวหนึ่งนะครับเลขเก้าตัวหนึ่งและเลขศูนย์หนึ่งตัวครับเลขเก้าหนึ่งตัวและเลขศูนย์หนึ่งตัวครับจะชนอยู่สองตัวครับชนอยู่สองตัว เมื่อชนอยู่สองตัว ก็จะต้องมีตัวใดตัวหนึ่งที่เด่นนะครับชนอยู่สองตัวคือเลขหนึ่งครับ เลขหนึ่งตัวหนึ่งครับและก็เลขเก้าครับ มีสองตัวที่เด่นนะครับจากสี่ตัวมาเหลืออยู่สองตัวแล้วผมก็มีอีกสูตรหนึ่งให้ท่านสมาชิกได้ดูนะครับเพื่อที่จะหาเลขตัวเด่นที่สุดนะครับ หาเลขตัวเด่นที่สุดก็นำเลขท้ายสองตัวบนนะครับคือเก้าห้าบวกกันครับเก้าห้าบวกกันเก้าบวกห้าได้กับสิบสี่เอาสี่ตัวหลังครับแล้วก็นำเลขสี่ไปบวกร้อยพวงมาลัยจากหลักหน่วยครับสี่บวกห้าเท่ากับเก้าครับ เก้าบวกเก้าบวกสี่เท่ากับสิบสามเอาสามตัวหลังครับ สามบวกเก้าเท่ากับสิบสองเอาสองตัวหลังครับสองบวกสองบวกสามเท่ากับห้าครับห้าบวกสองเท่ากับเจ็ดครับบวกลงมาให้เลขเจ็ดตัวครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับเจ็ด เจ็ดบวกห้าเท่ากับสองครับนี่คือเจ็ดตัวครับเจ็ดตัวนี้จะต้องติดมาตัวใดตัวหนึ่งนะครับในเลขกลุ่มนี้ครับติดมาหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยตัวใดตัวหนึ่ง มีสี่มีเก้ามีสามมีสองมีห้ามีเจ็ดมีสองครับนำเทียบชนกับสอง เหลือสองตัวนะครับเทียบชนกับสองตัวก็คือ หนึ่งกับเก้าครับหนึ่งกับเก้านะครับ จากที่ชนกันมาแล้วเหนือหนึ่งกับเก้านะครับหนึ่งกับเก้าเลขที่ชนก็คือเลข ตัวเดียวเลยนะครับคือเลขเก้าครับในนี้เลขหนึ่งไม่มีครับในนี้เลขหนึ่งไม่มีฉะนั้น เลขฟันธงบนนะครับเน้นตัวเดียวครับฟันธงบนก็คือผมเน้นไว้ตัวเดียวก็คือเลขเก้าครับ เลขเก้าในตำแหน่งเลขเก้าครับคือเลขฟันธงเลยครับ เลขวิ่งตัวเดียวครับบนตัวเดียวเลขวิ่งนะครับคือเลขเก้าเน้นตัวเลขเก้าตัวเดียวเป็นเลขฟันธงในตำแหน่งเลขสามตัวบนนะครับจะมาหลักร้อยหลักสิบหรือหลักหน่วยก็มารอลุ้นกันนะครับอ่านี่คือแนวทางที่ผมได้รวบรวมสูตรเลขวิ่งหาเลขเด่นตัวเดียวให้ท่านสมาชิก ได้ดูเพื่อหาข้อมูลนะครับนี่คือสรุปรวบสูตรนะครับรวบรวมสูตรเลขวิ่งบนตัวเดียวให้ท่านสมาชิกได้ดูเป็นแนวทางนะครับประกอบการตัดสินใจในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับขอบคุณสมาชิกทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมสูตรหวยบนดินชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้รวบรวมหาข้อมูลแนวทางเลขวิ่งตัวเดียวบน ลงคลิปให้ท่านสมาชิกได้ดูเพื่อเป็นแนวทางก็ฝากด้วยนะครับกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวย ดีๆเด่นๆลงคลิปให้ท่านสมาชิกได้ติดตามรับชมอีกในคลิปต่อไปนะครับในคลิปหน้าผมก็จะมีเลข ฟันธงนะครับ สองตัวบนเน้นสองตัวบนให้ท่านสมาชิกได้ดูเพื่อเป็นแนวทางก็ฝากกด กระดิ่งรอติดตามรับชมนะครับผมจะคำนวณหาเลขเด่นที่สุดลงคลิปให้ท่านสมาชิกได้ดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจครับขอให้สมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านทุกคนนะครับโชคดีทุกท่านนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ